สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาไล่หาสาเหตุครับผมเสียงดังครับผมของ รถ ฮอนด้า แจ๊ส นะครับผมตัว จี เค นะครับผม ก็ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ถึงจะมีเสียงดังครับผมอ่าแซนโต้จะใช้ หูฟังนะครับผมฟังว่าเสียงดังจากตรงไหนครับผม ก็หนึ่งสาเหตุที่เราเจอ เสียงดังเวลาเบาเครื่องนะครับผมพอเร่งเครื่องเสียงจะเงียบนะครับผม หนึ่งแซนโต้สันนิษฐานว่าเป็นลูกปืนนะครับผมเป็นลูกปืน หรือ เป็นที่สายพาน แอร์ไดชาร์จนะครับผมแซนโต้สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องแล้วมาฟังกันนะครับผม สตาร์ทนะ สตาร์ทนะ
อ้าว ไม่ดังตรงไหน ไม่เปิดลองไม่เปิดแอร์มันดังไหม
อืม
ไม่ต้องเปิดแอร์
เปิดแอร์มันจะดัง
นั่นแหละไม่ต้องเปิดแอร์
เครื่องตัวนี้ก็ไม่ดัง
เนี่ย หน้าขาดหรือเปล่า
เอ่อ มาคนนี้เลย มาส่องไฟคนทำไมเราให้ถ่ายมาที่คน ก็ แต่ต้องฟังที่ลูกรอกนะน้องๆอ่าดูที่ลูกรอก ลูกรอกตัวนั้นนะส่องถ่ายไปที่ลูกรอกดิส่องไฟ ลูกรอกตัวนั้นอ่าแต่ทีนี้ก็ ไม่พบ เสียงผิดปกตินะ
หน้าขาด
ไดชาร์จก็ไม่พบนะ อ่าทีนี้เราจะปั๊มน้ำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะฟังปั๊มน้ำแย่ฝั่งนี้ด้วยนะ ส่องไฟใช่
ปั๊มน้ำอยู่ไหน
แย่เข้าพัดลมป้งเป้งป้งเป้ง ไม่ใช่ อ่ะทีนี้แซนโต้จะฟังที่คอมนะครับผม โอเค เสียงมาที่คอมนะผม แต่ทีเนี้ย ไหนลองเอาเอาไมค์มาใส่หูฟังดูดิไมค์อยู่ฝั่งนี้ มาใกล้ๆมาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาอีก อ่ะ ทีนี้ มี ว่า จะเป็นที่ตัวคอมหรือว่า เป็นที่ลูกปืนหน้าคลัตช์นะผม เดี๋ยวแซนโต้ขยับใกล้ๆมา ที่หน้าคลัตช์ พอขยับมาใกล้หน้าคลัตช์เสียงก็จะดังขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ โอกาสเป็นหน้าคลัตช์เป็นไปได้ครับผม แต่ต้องระวังอย่าไปแหย่เข้าสายพานนะ ตอนนี้ดังอยู่ไหม ดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่ อ่ะ โอเค แต่โต้คิดว่าเป็นที่ลูกปืนหน้าคลัตช์นะผมก็ ต้องลองเปลี่ยนหน้าคลัตช์ดูนะครับผม ต้องลองเปลี่ยนหน้าคลัตช์ดูนะครับผมถ้าเป็นที่คอมถ้าเป็นที่คอมเวลาเร่งเครื่องก็น่าจะมีเสียงอยู่เรื่อยครับผม ตัวนี้ อ่าเวลารอบเร็วขึ้นเนี่ย เสียงจะเงียบครับผม ก็โอกาสเป็นที่ลูกปืนเป็นไปได้ครับผมโอเคคันนี้แต่โต้คิดว่าเป็นที่ หน้าคลัตช์คอมแอร์ครับผม เดี๋ยว
เปิดแอร์มันก็ดังไม่เปิดแอร์ก็ไม่ดังใช่ไหม
อืมเปิดแอร์ดังแต่พอเร่งเครื่องมันก็ไม่ดังนะ ก็เดี๋ยวเสนอลูกค้าไปครับผมว่าลูกค้าโอเคไหมนะครับผมลูกค้าจะโอเคซ่อมหรือเปล่าครับผมก็ถ้าลูกค้าซ่อมครับผมเดี๋ยว วิดีโอหน้าเรามาดูกันว่าแซนโต้ ไล่หาสาเหตุถูกต้องไหมครับผมหรือว่าลูกค้าไม่ซ่อมโอ้ช่างวิเคราะห์ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่ซ่อมดีกว่าก็เป็นไปได้ครับผมก็รอติดตามชมกันนะครับ